สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนซองเนาะทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพาคุณพ่อคุณแม่มาดูแนวทางค่ะ มาตามแนวทางตัวเลขสำหรับลาววันนี้นะคะลาววันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ คลิปนี้รวม สี่ สำนักในคลิปเดียว จังใดผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องนำมาฝากเนาะอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเข้าไปเบิ่งกันดีกว่าว่าซีเซียนในมือนี้นะคะ เพิ่นจะปล่อยที่ดีที่เด็ดอหย่างมาฝากเข้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับเซียนซองเป็นคลิปที่สองแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้มาพ้อกันซ่าแน่นะคะกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ พอดีเซียนซองมีธุระเนาะเดินทางเบิดมือเลยนะคะ ตอนนี้กะ ถ่ายคลิปอยู่ประมาณบ่ายสามกว่า คุณพ่อคุณแม่จะเห็นคลิปกับประมาณสี่โมงแลงนะคะ แต่คิดว่าน่าจะพอมีเวลาให้ได้ยิบได้จับท่านอยู่เนาะเพราะว่าผลสลากเพิ่นออกสองทุ่มครึ่งนะคะก่อนหน้านี้เซียนซองก็ได้ลงไปแล้วหนึ่งแนวทางนะคะก็คือแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะผู้ใดเป็นแฟนคะของพ่อกะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะกับฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแนวทางของพ่อนำนะคะ ส่วนคลิปนี้จะเป็นแนวทางรวมเนาะรวมลาววันนี้สี่สำนักค่ะมือนี้มีสี่สำนักคุณพ่อคุณแม่ก็มีของเอ่อพ่อเซียนสองห้องเซียนโคราชนะคะ ปูหกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะ แล้วก็ลาวปริศนาค่ะ ของพ่อเซียนสิรินธรนะคะมือนี้จะบ่มีของพ่อเนาะเซียนซองติดต่อไปแล้วซิแม่นพ่อยากงานคุณพ่อคุณแม่นะคะบ่มีการตอบรับมาอ่ะเดี๋ยวมือใดพ่อว่างเฮาก็คือจะได้แนวทางของพ่อต่อหนละเนาะอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะ จวดจาดฟาดยาวโลดนะคะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะเปิดสำนักแรกเลยแล้วกันนะคะ สำหรับสำนักแรกนะคะ มาดูกันที่แนวทางลาวปริศนากันเลยนะคะ มื้อนี้นะคะลาวปริศนาให้วิ่งไปที่ศูนย์เม็ดเดียวค่ะ จับคู่สี่หางคือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ แต่เว้าถึงช่วงนี้จักเป็นจังไดนะคะหลุดไปสองงวดแล้วลาวปริศนานี่ มื้อนี้กะจอบจอบซ้อมๆเบิ่งก็ได้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะแต่ถ้ามักกะจัดนั่นละคัดกะพานคือเก่านั่นละเออลองพิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นแคปหน้าจอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปต่อสำนักที่สองแล้ว มือนี่บ่เว้าหลายใหญ่ห้างดอกคุณพ่อคุณแม่ค่ำแล้วนะคะ อ่าแคปหน้าจอนะคะ สำนักที่สองนะคะเรามาต่อกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะเลขลาวมือนี้นะคะเซียนโคราชให้โตเด่นมาสามโตเนาะ มีห้ามีแปดมีสามนะคะวงกลมเน้นหนักไปที่เลขห้ากับเลขแปดค่ะ จับคู่มานะคะก็มีศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า แปดสาม แปดห้า ศูนย์สาม กันไปที่เก้าสอง สามห้า ห้าห้าค่ะ ส่วนโตเน้นหนักมือนี่นะคะเซียนโคราชวงกลมไปที่เลขศูนย์ห้า หนึ่งห้า แปดสาม และก็ศูนย์สามค่ะ จับตามองให้ดีๆนะคะสำหรับโตเน้นของเพื่อนนี่เดินดีเข้าดีอยู่พอสมควรนะคะลองพิจารณาดูนะคะ ฝากเลขสามตัวมาด้วยนะคะมือนี้ฝากมาสองหางแล้วก็เลขสี่ตัวอีกสองหางเนาะ เลขสามตัวก็มีห้าแปดสาม ห้าศูนย์สามส่วนเลขสี่ตัวศูนย์ห้าแปดสามแล้วก็หนึ่งห้าแปดสามค่ะ หลักร้อยวันนี้นะคะเซียนโคราชเฮ็ดใดมากก็มีเลขห้าเลขศูนย์เลขแปดเลขหนึ่งแต่ว่าส่วนโตเซียนโคราชเพิ่นวงกลมมาให้วงกลมไปที่เลขห้าค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับหลักร้อยมือนี้เนาะ ลองเบิ่งนะคะเว้าถึงหลักร้อยเพิ่นนี่กะ เข้าดีเดินดีนะคะถ้าผู้ใดอยากจับเลขสามโตเนาะไปได้จับคู่มาเด็ดๆมากก็ลองเอามาใส่หลักร้อยของเซียนโคราชเบิ่งก็ได้คุณพ่อคุณแม่หาได้เลขห้าถือเลขสามโตมือแรงนี่เนาะลองพิจารณาเบิ่งนะคะก่อนอื่นแคปหน้าจอเนาะเดี๋ยวเซียนซองจะพาไปต่อสำนักที่สามแล้วนะคะ อ่าแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อสำนักที่สามนะคะเรามาต่อกันที่แนวทางของปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะลาวมือนี้นะคะปู่ให้โตเด่นโตวิ่งโตรูดมาเม็ดเดียววันนี้ฟันวิ่งรูดไปที่เจ็ดเม็ดเดียวนะคะให้เลขสามโตมาสามหางค่ะห้าเจ็ดสอง หกเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเจ็ดสองค่ะส่วนเลขจับคู่ปูจับมาให้หกหางแคนๆเนาะ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสองค่ะ ปูวงกลมแดงจึ้งครึ่งนะคะเน้นนักให้สองหางน้ำกัน วงกลมไปที่เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสองนะคะมักแห้งเนาะชอบส่วนตัวของปูเองนะคะ และก็ฝากคำบอกมาบอกอีกคือเก่านี่ละ คำเตือนว่าสั่น เน้นวิ่งลูดแล้วจะรอดว่าสั่นปูเขียนมาถ่ายกระดาษเนาะเส้นซองกะบอกตามนี่ละคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ้งนะคะเป็นตะคือบอสำหรับเจ็ดในงวดนี้นะคะอ่าแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้ของปูหกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะ อ่าไปไวแน่เด้อจ้ามือนี้เพราะว่าฟ้าวนะคะเซียนส่องกับฟ้าวลงคลิปให้แล้วกับฟ้าวสิเดินทางต่อนะคะมาจอดเว้าอยู่ในปั๊มที่อยู่นี่คุณพ่อคุณแม่อ่าอ่าโอเคเนาะเดี๋ยวไปปิดท้ายสำนักที่สี่กันนะคะ ปิดท้ายสำนักที่สี่นะคะขอปิดท้ายกันที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ เลขลาวมือนี้พ่อเซียนสองห้องบอกว่า เด่นวิ่งไปที่สี่กับห้า จับคู่มาหกหางแค้นแค้นนะคะจับมาให้แค่หกหางเท่านั้นมือนี้เนาะจับมาก็มีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เน้นนักวงกลมไปที่สี่เก้ากับห้าเก้าค่ะ เว้าถึงนะคะแนวทางของพ่อเซียนสองห้องช่วงนี้ก็เดินดีเด้อคุณพ่อคุณแม่งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่หนึ่งสามนะคะเป็นในส่วนเลขล่างหกโตเนาะอ่ะลืมข้าวตัวละพ่อฝากเลขสี่โตมาหนึ่งหางถ้าผู้ใดอยากตัดอ่าอยากได้เป็นเลขสามโตก็ตัดเอาในสี่โตนี้ละเด้อนะคะพ่อเอาสี่โตมาให้เลยแล้วกันนะคะ เก้าห้าสี่เก้าค่ะ มีแค่นี้เลยนะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องค่ะ เป็นตะคืออีกอยู่ดีคุณพ่อคุณแม่เซียนสองมักน้ำพ่ออยู่ในงวดนี้นะคะเพราะว่าให้ตัวเลขมาหน่อยพร้อมแล้วกะ ส่งเป็นตะมาอีกนะเลขติดหาเซียนซองว่าเนาะเอาลองเบิงนะคะลองเลือกเบิงเนาะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคครบถ้วนแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะคลิปนี้นะคะรวมสี่สำนักเซียนสองก็นำเสนอให้ครบแล้วนะคะจังใดกับฝาก เอฟ ซี เบิงให้ครบเนาะสี่สำนักในคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมไปเบิงแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนำนะคะเป็นหาสำนักเบิงให้ครบนะคะเอามาวิเคราะห์ใส่กันว่า เลขลาวมือแรกนี่นะคะโตใดเป็นตะคือนะคะโตใดเป็นตะผ้าเฮาโชคเฮาหมานเนาะจังใดสำหรับแรงนี้เซียนซองก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยรับทรัพย์กันนะคะบ่ว่าสิหยิบสิจับตัวใดเนาะบ่ว่าสิลงทุนหรือว่าตามแนวทางของไผนะคะก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านโชคดีโชคเฮงโชคหมานนะคะและก็เมื่อนี้นะคะเบิ่งเลขลาวเสร็จแล้วก็อย่าฟ้าวนี้ไปไสนะคะเซียนซองมีแนวทางเลขรัฐบาลมาฝากมาตอนอีกคือเก่าบอกไว้เลยเกินไว้ในคลิปนี้โลดนะคะรอได้เลยแรงนี้นะคะรู้พร้อมกันนะคะมาแล้วสำหรับแนวทางเลขเทวดานะคะแล้วก็เลขวิ่งสายทหารของแท้นะคะมีแถมมาให้อีกแนวทางเด็ดอีกแนวทางหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ล่างอย่างเดียวฟันมาเม็ดเดียวนะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าขอเอาคืนทบต้นทบดอกว่าสั่นโอ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวจังใดสำหรับรัฐบาลไทยเฮาค่อยว่ากันคลิปถัดไปเนาะคุณพ่อคุณแม่ฝากคอยติดตามไว้นำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ